วันนี้เมนูอะไรครับ
หมูปิ้ง
หมูปิ้งนะครับผม จ้าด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 า
แล้วทางของคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ลงหลังลง
โอ้โห โดนแล้วครับแซกโดนนะครับตอนนี้ครับ เพี้ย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  ครับผมครับสวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ปล๋าวอดมากันที่อ่างน้ำต้วนนะครับแถวในตัวเมืองนะครับผม วันนี้เราเลิกงานยามเย็นครับมานั่งตกปลาชิวๆกันดูนะครับเผื่อได้ตัวใหญ่ครับเผื่อฟุกครับผม นี่ครับวันนี้เรามากับทีมงานนะครับเฟรมครับผม ครับผมครับแล้วก็นี่ครับแซคครับผมครับกำลังเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับ นะครับผมบรรยากาศยามเย็นตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าวันนี้เราจะมีตัวให้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันนะครับผม ครับผมตอนนี้เซตอุปกรณ์เสร็จแล้วครับผม ก็ ไม่มีฝูงปลาตะเพียนเข้านะครับวันนี้ไม่เหมือนวันนั้นนะครับผมตะเพียนเข้ายิบเลยนะครับ นะครับเพิ่งเซตกันเสร็จนะครับผม ตกกันในระยะ สามจุดหก นะครับผมเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะกินหรือเปล่า มือกล้องเราครับนั่งเหงอยๆอยู่ท้ายครับ <laughs> ช่วงนี้อดตกแล้วครับช่วงนี้ <laughs> นั่งไปก่อนครับเป็นมือกล้องครับไปนี้ ป่ามาเข้าที่นี่บาลานเลย พี่เป็นบาลานโอ้โห
ตั้งตั้ง
โอ้เที่ย
ตักตัวได้เนี่ย
เจอกันกัน เที่ยปะ ครับ เที่ยน้อยสัก สองสามนิ้ว เที่ยสามนิ้วปะ เลย ล่ามันอยู่ฮะเดี๋ยวสียกขึ้นกัน เออมันโดนสองคอไปไง กี่บริษัทกล้องหน้าอกบ่จะได้เงาเฮ้ยทำตัวแรกกินยังเงา ครับผม ครับ ตัวแรกครับ ตัวหมานะครับปลาหมานะครับปลากาครับผม ไซส์ประมาณสักสามสี่ขีดครับผม โอเคครับ
ซ้ำละซ้ำละซ้ำละ
สามคนนั้น
จวด ไอ้สู้
เสียงยังวะ
ครับมาแล้วครับ
ครับผมหลังจากที่ได้ปลากาไปหนึ่งตัวกับแซกได้ตะเพียนไปหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้มันมาแล้วครับ <laughs> ฝูงตะเพียนครับ <laughs> ลงเป็นลากลงเป็นลากลงเป็นลากนะครับตอนนี้ เดี๋ยวดูแล้วครับว่ามันจะเริ่มซาตอนไหนครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งไปเรื่อยๆนะครับเย็นๆไปชิวๆกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบนะครับผมวันนี้ อาจจะถึงค่ำนะครับวันนี้
นี่ไหน
เหมือนมึงนะลมเดียวกันแล้ว
โอ้
ของหาย ถึงกัน โอ้ย
ไปถึงเรา
เราเด้งเลยเนี่ย ป่ามุ้ยมีไส้อยู่นะไม่ได้ติดเข้ามาคุยๆนะ โอ้ไส้สองไส้สามนี่นะสัก ไส้สองไส้
โอ้
อยู่หลังนี่วะ โอ้โหสองห้อง อาหาร ยามเงา
นี่ มันยังใกล้วัดเนาะ
ที่หลังนี่แหละยังหลายตัวแล้ว
ไม่สักคนนึง เหลือเหี้ย
อย่างว่ามันนี่
จะได้กับมี จะได้กับมีมัน
ไอ้อย่างหาจับกันได้เข้าหาไปกี่ล้านหาจับกันได้บ่โดนเลย จมยังคือเลยนะ
บัดกัน ลงไปแล้ว
กูเคยเจออารมณ์นี้มาก่อน
ติดข้างก็ได้ตรงก็ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ นี่มาโดนเห็นกันหน่อย
ครับไอ้แท็ก ห้อยถุงห้อยงามนี่เลย
เดี๋ยวก็เอาไม่นะมันนะ
สูงล่ำนะพี่
ฮะ
มันแจ้งก่อนร้อน
แต่ต้องร้องเนี่ย
รอดู ดีเปิดประตู
เฮ้ยได้อยู่เห็นบึ้ดแจ้งอยู่ มันต้องเข้า
ไปกิ่งอบตจะชัดนี่
อืมจะได้สมุมกว้างไง
โดนไปลูกไปมึง
ปิว
มาแล้วครับ
ปิว นี่ครับไซนี่แหละครับที่อยู่ที่นี้
โอ้โหเราอีก นะครับผมวันนี้เราก็จะดินเนอร์กันที่นี่เลยครับผมเตรียมอุปกรณ์ ทำกับข้าวมาที่นี่หมดแล้วครับผมวันนี้เมนูอะไรครับเชฟเชฟเฟรมครับ
ครับผม
ครับผมวันนี้เมนูอะไรครับ
ครับหมูปิ้ง
หมูปิ้งนะครับผม สว่าสว่าวะ จ้าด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 า ครับหอมหอมมาแล้วครับอืมอยากอยากให้ได้กินครับผม ครับผม เมนูหมูปิ้งนะครับ วันนี้นะครับ ตอนเย็นเราก็จะทานข้าวกันนี่นะครับ ถือว่าพักผ่อนรีแลกซ์กันไปเลยนะครับ ตกปลาเสร็จก็ พบค่ำวันนี้ก็จัดการกันที่นี่เลยนะครับ ครับ อ่า พล น้ำจิ้มเกลือนะครับพริกเกลือนะครับน้ำจิ้มสูตรนี้ สูตรเด็ดของปลาวอดนะครับนี่ครับ ไม่ใช้ไม่ใช้น้ำปลานะครับ สูตรนี้ครับ มา ไปเป้า เดี๋ยวนั่งดูว่าตอนเย็นๆเราจะได้ปลาใหญ่ไหมครับ นั่งยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยว มาได้ครับ มาได้ครับสถานการณ์
บ่ยอมครับ จะเอาให้ได้ครับ
ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีไซส์โผล่มาอีกไหมครับแต่ที่กินตอนนี้ก็คือเป็นปลาเล็กนะครับ ตามสไตล์เลยฝูงปลาตะเพียนเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยครับมาอีกละ เข้าเรื่อยๆนะครับผม หมดแล้วครับผม ไปยังนะ พี่อามากะ
เนี่ยเนี่ยปลาเพี้ยปลาเพี้ย
ขึ้นมาเลยได้ก่อน หิงก็หิงอยู่หลังนั่นนะ หิงอยู่หลังนั่นนะเออได้ก่อน ว้า ใส่ใส่นี่ทั้งนั้นวะเนาะพี่เนาะ สามสี่สามสี่นี่เนาะ ไม่ยอมพอเนาะ เขาว่านะ เออว่ะไส้นี่ทั้งนั้นเลยว่ะ สวยๆนะครับผมปากกาครับผม ครับผมตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วครับตอนนี้เป็นเวลา ทุ่มแล้วนะครับผม นี่เราก็จะนั่งเฮ้ยโดนเนาะ
บ่โดน
ตอนนี้เราก็จะนั่งไนท์กันนะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะว่าจะถึงถึงกี่โมงนะครับตอนนี้บรรยากาศนะครับผม <laughs> นะครับช่างกำลัง ช่างไฟเรากำลังจัดเตรียมสถานที่เตรียมไฟให้เราอยู่นะครับเฟรมไฟซิ่งนะครับ <laughs> เฟรมไฟซิ่งนะครับผม <laughs> add ไลน์มาเลยได้นะครับ
บ่ไล่
จัดไฟนอกสถานที่นะครับผม นะครับผมตอนนี้กำลังจัดฟงจัดไฟครับทั้งไฟไฟเตาทั้งไฟเสานะครับ เอาเดี๋ยวเราจะนั่งกันดูครับยาวๆไปก่อนนะครับผม ปีชาใครได้ชาหมดซื้อเดี๋ยวเขาเปิด
เต็มหางครับบ่โดนปากเลยครับ เต็มหางครับ
นี่ครับ ดูครับว่า เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย
ลงหลังลงหลัง
โอ้โห
ติดติดติดสาย
เฮ้ย เชี่ยเฟรมลองไฟเฟรมลองไฟกันนะ เอาเลย จ้าครับผม ผมมาหน่อยครับ
ไปนู่นแล้วครับมานี่แล้วครับ
มาแล้วครับโอ้โหบาลาเหย
ใส่สวยๆครับ
ดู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  เป็นยามซ้ำปอดสะดุ้งวะ เนี่ยครับผม กาครับผมเหมือนเดิมครับไซส์สามไซส์สี่ครับโอ้โหหลากออกจากฟักเลย
มาครับมาดูช่างไฟเราต่อครับ
เองได้จังหวะดีที่หมาย ท่านตั้งตัวแล้วครับกำลังลองไฟอยู่ครับเจอเจอปลาซิ่งครับไม่ไม่ใช่เฟรมซิ่งครับปลาซิ่งครับ เอาครับเนี่ยครับมาลองเอ้ยครับจัดการเรียบร้อยครับเมื่อกี้ เฟรมไม่ทันไฟซิ่งครับปลาซิ่งก่อนครับ เนี่ยครับผมโอ้โหได้แล้วครับไฟคืนนี้ครับ มีไหนนะ มา ไปกันนะสัก
พูดพูดพูดตีไฟพูด
ตีบตันว่ะ โดนแล้วครับแซกโดนนะครับตอนนี้ครับ <laughs> มันก็จะมืดๆหน่อยนะครับผม
อะไรวะ
เพียกอ่ะ
สนุกเลย
ป่าเพียกก็แม่นว่าลักษณะวิ่งแค่นี้นะ วิ่งไม่ไหนวะ เพีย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  โดนนี่แล้วครับแซกยืมน้องปียืมเบิดเถอะ
เดี๋ยวผมได้
เออนะครับผมแซกโดนนะครับผมกาครับผม ใส่เดิมแล้วครับ กี่ไหวแล้วอากาศนิ่งๆครับ ใส่เพี้ย <laughs> อ้าว ใส่สวยวะแซก
เต็มปากเต็มปาก
ระวังระวังแซกขอดูด้วย โอ้
นี่ครับ
นี่ครับ กานะครับผม โอเค มาเรื่อยๆนะครับไซส์นี้ครับตอนดึกๆมา ครับผมเนี่ยครับ <laughs> ไซส์กลางคืนครับเริ่มมาเป็นไซส์นี้แล้วนะครับผมตะเพียนนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้วันนี้นะครับผม แซกยกเนาะ ครับปากกาไซส์สามสี่นิ้วนะครับผม พอได้ลาบอยู่ครับผม แล้วก็ตะเพียนนะครับช่วงดึกๆมาแต่ดึกมาเริ่มไม่ค่อยกินนะครับผมตอนนี้ประมาณเวลาประมาณสามทุ่มมั้งครับสองทุ่มกว่าสามทุ่มครับเดี๋ยวเราจะกลับมาแล้วเพราะปลามันเริ่มไม่ค่อยกินครับ โอเคครับผมเนี่ยครับ โอเคครับถือวันนี้ว่าได้สนุกครับมารีแลกซ์มาพักผ่อนกันนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องได้เยอะนะครับขอแค่ได้มาพักผ่อนมารีแลกซ์มาผ่อนคลายครับแล้วกลับไปเติมพลังสู้งานกันใหม่ครับผม ไม่ต้องซีเรียสนะครับผม ถือว่ามา refill ตัวเองนะครับผมไปคอยติดตามคลิปหน้ากันต่อไปนะครับผมว่าปาบอดจะไปที่ไหนนะครับผม คลิปนี้ กลับบ้านครับ <laughs> ไป
อยู่
โอเคครับเอ้าช่างไฟในตำนานนี่วะ
อยู่อยู่
<laughs> มีเอาไฟกระพริบหน่อยไฟกระพริบหน่อย เนี่ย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 ครับไฟเฟรมไฟซิ่งนะครับผม <laughs>